สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะ เสียงเหมือนจะดีขึ้นนิดนึงหรือเปล่า อ่ะ มาดูกัน ความรักรอบนี้นะคะ เป็นของชาวธาตุไฟค่ะ ได้แก่ราศีเมษ สิงห์ ธนูนะคะ ประจำช่วงวันที่ 1-15 พฤศจิกายน 65 ค่ะ มาดูกันว่าความรักชาวธาตุไฟจะเป็นยังไงบ้างนะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลนะคะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่จะไม่ตรงกับของไทยค่ะ สามารถเช็คราศีของคุณดูก่อนที่ใต้คลิปได้นะว่าคุณเกิดในราศีเมษสิงห์ธนูหรือเปล่า ก็อีกแบบนึงคือดูแบบลัคนานะคะจำเป็นจะต้องทราบเวลาเกิดเป๊ะๆตามลิงก์ไปหาได้เลยนะ เปิ้ลยึดลัคนาแล้วก็ยึดราศีเป็นหลักนะ จะดูแบบไหนก็ได้ค่ะ วิธีง่ายที่สุดคือดูว่าฟังว่าสถานการณ์ตรงกับอันไหน เอาแนวทางอันนั้นไปปรับใช้เท่านั้นเอง ถ้าฟังแล้วไม่ตรงไม่สบายใจทิ้งไว้ตรงนั้น มันไม่ใช่ดวงของคุณนะคะอ่ะไพ่ที่เราใช้มี 3 สำรับเหมือนเดิม ไพ่ทาโร่ไพ่สุขี แล้วก็ไพ่ Love Story Oracle นะคะ มาดูกันเลยความรักช่องเปิ้ลแบ่งเป็น 3 สถานะเนาะ โสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจน เริ่มต้นที่ไพ่สุขีเหมือนเดิมค่ะ คนธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนู 1-15 พฤศจิกายนนี้ ทุกๆสถานะเลย พลังงานจะบอกว่าอะไร เด้งออกมาแล้ว เอาเลยแล้วกันเนาะ พูดไม่ออก นี่ไงอาจจะเจ็บคอเหมือนเปิ้ลก็ได้ <laughs> พูดไม่ออกอาจจะมีเรื่องกลืนไม่เข้าคายไม่ออก มีเรื่องที่แบบไม่รู้จะพูดยังไงดี หรืออาจจะมีการแอบชอบก็ได้นะ คุณอาจจะไปแอบชอบเขาหรือเขาแอบชอบคุณก็ได้ ก็เลยไม่กล้าพูดอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือว่ามีเรื่องอะไรในใจแล้วก็ไม่กล้าคุยกล้าพูดบอกกัน ก็เป็นไม่ได้อะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าพูดไม่ออกมันจะลิงก์กับแต่ละสถานะยังไงบ้างเนาะอ่ะมาเริ่มต้นที่คนโสดก่อนเลยค่ะคนโสดธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ 1-15 พฤศจิกายนนี้จะเป็นยังไงบ้าง คนโสดเนี่ยจะโสดสนิทเลยก็ได้ หรือจะโสดแบบมีคนคุยยังไม่มีสถานะแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็ลองดูค่ะว่าคุณตรงกับคนโสดหรือคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ มา 5 ใบ ธาตุไฟ 2 เหรียญ 2 ดาบ 2 2 2 เหรียญ 2 ดาบ 9 ถ้วย 3 เหรียญ 6 ไม้ คนโสดที่แท้ทรู แล้วก็ 3 ไม้ อ่ะ โอเค ความสัมพันธ์นะ ต้องบอกงี้ ถ้าเกิดคุณเป็นคนโสดแบบสนิทสนิทเลยนะ คุณก็เอาเวลาไปโฟกัสในเรื่องของคุณเองค่ะ มันมีอะไรอย่างให้คุณทำเนอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพื่อนฝูงสังคม เฮฮาปาจิงโกะเนอะ มีเรื่องการงานการเงินที่คุณจะต้องติดต่ออะไรมากมาย ก็เป็นไปได้นะ การงานก็มีความมั่นคงดีนะ แล้วคุณก็อาจจะรอคอยการแบบจะมีคู่ก็ได้นะ มันไม่ใช่ว่าคุณโสดแล้วคุณไม่เหงานะ แต่ถามว่าเหงาแล้วคุณอยู่ได้ไหม คุณก็อยู่ได้ เหมือนกับว่าคุณอยู่กับเพื่อนฝูงสังคม อยู่กับครอบครัวที่บ้าน ทำงานหาเงินอะไรไป แต่ในใจลึกๆถามว่าคิดฝันอยากจะแต่งงานไหม ก็มีเหมือนกัน มันมีความอย่างเงี้ย สองดาบคือ ก็อยากแต่งงาน ก็อยากมีแฟนนะ แต่มันไม่มีสักที แล้วยังไง ก็ไม่เป็นไร ก็รอไปเรื่อยๆก็แล้วกัน ก็โอเค อะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะ คือถ้ามีใครมาถามว่าทำไมไม่มีแฟน ก็พูดไม่ออกค่ะ ว่าทำไม แต่อยากมีไหม ก็อยากมีแหละ แต่ว่าหาไหม ก็เรื่อยๆละกัน อะไรอย่างเงี้ยเนาะ คนโสดจะเป็นประมาณนี้สำหรับคนธาตุไฟนะ แต่อีกแบบนึงคือถ้าไม่ได้โสดสนิทเลย ไม่ได้อยู่เฉยๆกับเพื่อนฝูงเนี่ย มันก็มีคนเก่าๆวนเวียน มีคนในใจของคุณที่คุณคิดถึงและรอคอย สามไม้คือคนไกล คนที่คุณรอคอยอยู่ก็ได้ อาจจะห่างๆกันไปแล้ว ไม่ได้คุยกันละ ตอนนี้มันเป็นความคิดถึงเนาะ อยู่ไกลกัน ไม่ว่าจะเป็นแบบไกลคนละจังหวัดคนละประเทศ หรือว่ามันไกลทางกายเฉยๆก็ได้นะ อาจจะอยู่จังหวัดเดียวกัน แต่ว่าพูดคุยกันน้อย ห่างหายกันไปแล้วอะไรเงี้ย แล้วมันก็มีการวนไปวนมา วนไปวนมาในที่เนี้ย คุณอาจจะไปส่องเขาในโซเชียลมีเดีย หรือว่าอาจจะมีการคุยกันบ้าง ห่างๆมาๆไปๆมาๆไปๆแบบเนี้ย ก็ได้เช่นกัน เนอะ อาจจะยังเป็นเพื่อนกันอยู่ เป็นคนคุยอยู่เฉยๆ ยังไม่ได้พัฒนาไปไหน ก็ได้เหมือนกัน แต่คุณก็รอคนคนเนี้ย คนโสดมันจะมีอยู่2อย่างคือโสดแล้วยังไม่เจอสักทีก็อยากมีแฟนนะ แต่ก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ก็ไม่เป็นไร ก็อยู่กับเพื่อนฝูงสังคมไป กับอีกอันนึงคือไปชอบคนที่เป็นเพื่อนของเราเอง หรือว่าความสัมพันธ์นี้มันพัฒนายังยากลำบาก ยังพัฒนาไม่ได้ด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม ก็เลยพูดไม่ออกเนอะ ก็คือเหมือนแบบ ไปเรื่อยๆ ค่อยๆดูไปก่อน ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นคนโสดเท่าที่เปิ้ลเห็นก็คือยังคงโสดอยู่นะ แต่ถ้าเกิดใครรอคอยการติดต่อมาของคนไกลคนเก่าคนที่คุณรออยู่อะไรเงี้ย คุณรู้อยู่ในใจแหละ ถ้าเกิดคุณมีเนาะ ก็มีโอกาสที่จะกลับเข้ามาพูดคุยกันนะคะ เพราะมันมีไพ่3เหรียญคือการพูดคุยกัน แต่การพูดคุยกันน่ะ ถามว่าพัฒนาไหม ก็ต้องบอกว่าใน 15 วันนี้เปิ้ลก็ยังเห็นว่ามันยังไม่ได้พัฒนาเนาะ ยังคุยแบบชิลๆ ยังเป็นเพื่อน ยังไปเรื่อยๆอยู่ ซึ่ง คุณก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ คุณก็เลยพูดไม่ออกประมาณนี้นะคะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ต้องรีบเนาะ ช้าๆไว้ดีกว่านะคะ อ่ะ Love Story Oracle ให้คนโสด ธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู พัฒนาไม่ได้ก็ยังไม่ต้องรีบพัฒนา พัฒนาเร็วแล้วไปต่อไม่ได้ก็อกหักเร็ว ถูกปะ ค่อยๆดูไปค่ะ มา Open up เปิดใจ อ่ะ อันนี้สำหรับคนที่โสดสนิทเลย เปิ้ลคิดว่านะ อยากมีก็อยากมีนะ เหงาก็เหงาแหละ แต่ว่าปิดใจเห็นปะ ไม่เปิดประตูใจสักที ไม่ไปไหน ไม่ได้สนใจใคร อยู่ในกลุ่มก้อนของเพื่อน ก็อยู่ในเพื่อนกลุ่มเดิมๆ ไม่ได้ออกไปทำอะไรใหม่ๆ อะไรอย่างงี้นะ หรือก็คนที่รอคนเก่าอ่ะ ก็ต้องบอกงี้ บางทีคนเก่ามันเหมือนเรารู้อยู่แล้ว มันพัฒนาไม่ได้ ไม่ว่าจะเหตุผลใดๆก็ตาม คุณก็ ยังไม่พร้อมจะเปิดใจรับคนใหม่ๆเข้ามา มันก็เลยทำให้คุณ ยังไม่มีแฟนสักทีก็เป็นไปได้เนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่แนะนำก็คือให้คุณเปิดใจค่ะ ไม่ว่าคุณจะโสดรูปแบบไหนก็ตาม ลองเปิดใจอาจจะมีคนดีๆเข้ามา บางคนอาจจะเถียงกับเปิ้ลอยู่ในใจอยู่นะว่า ก็เปิดใจนะ ไม่ได้ปิดใจ แต่เอาจริงคุณต้องบอกตัวเองว่าคุณเปิดใจจริงๆหรือเปล่า คือปากบอกว่าเปิด แต่ว่าในใจก็ยังคิดถึงคนเก่า ยังเวลามันมีคนใหม่เข้ามา คุณก็ไม่เอาไม่อยากคุย หรือเขาไม่ดีพอ หรือว่าไปเทียบกับคนเก่าแล้วเราก็รู้สึกว่า ไม่อยากคุยอะ เสียเวลาเหนื่อยเบื่ออะไรก็ตาม มันก็คือการที่ไม่ได้เปิดใจอย่างแท้จริงเนาะ เพราะฉะนั้นยอมรับความจริงว่าเราจะต้องเปิดใจก่อน เราถึงจะสามารถมีความรักที่ดีได้นะคะ อ่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ ต่อมา ขออภัยค่ะ ต่อมาคนมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ มีคนคุยแต่ว่าอาจจะยังไม่มีสถานะ คุยกันมานานแล้วก็ได้ หรือเพิ่งคุยก็ได้ ดูซิว่าช่วงวันที่ 1-15 พฤศจิกายน 65 นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะพัฒนาไหม จะเป็นยังไงอะ มาว่ากัน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะนะคะ มา พูดไม่ออกจริง ขึ้นมาใบแรกก็8ดาบเลย1ดาบ อึดอัดมาก อยากได้ความชัดเจนแบบสุดๆไปเลย จะเอายังไงก็ว่ามา อะไรอย่างงี้นะ 4ดาบ ดาบเยอะจังเลย ไม่ได้คุยกันเหรอคะช่วงนี้ เงียบๆกันไปเหรอ 2ไม้ ห่างกันจริงด้วยอะ The Lovers ว้าว เด็กถือดาบ เป็นคนไกลเหรอ คือถ้าไม่ใช่คนไกล คือช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้คุยกัน แล้วก็อาจจะไปส่องโซเชียลมีเดีย แล้วก็คุยกันผ่านทางออนไลน์มากกว่าที่จะเจอตัวเนอะ เพราะมันเป็นไพ่ดาบเยอะ คือบางคนก็มีการแบบเหมือนนิ่งๆกันไปแล้วอะ เพราะคุณก็งงว่า อ้าว ตกลงจะยังไงกันแน่ ก็ไม่กล้าถาม พูดไม่ออก ว่า ตกลงมันแปลว่าชัดเจนแล้วหรือเปล่าว่าไม่ไปต่อกับเราแล้วหรือเปล่า หรือว่าไปส่องแล้วไปเห็นว่าเขาไปคุยกับคนอื่น เฮ้ย หรือว่าจริงๆจะเทเราแล้วหรือเปล่า หรืออะไรอย่างงี้เนาะ ก็ต้องบอกว่าใครที่ความสัมพันธ์นิ่งๆ ช่วงเนี้ยมันก็ยังมีระยะอยู่ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มันอาจจะจำเป็นจะต้องพูดคุยนะ เปิ้ลคิดว่านะ คือการที่เขาไม่พัฒนากับเราสักที มันมีหลายเคสเนาะ ถ้าไม่พัฒนาแต่มันมีการพูดชัดเจนแล้วว่าคืออะไร ก็ขอให้คุณยอมรับความจริง เพราะว่ามันมีความชัดเจนแล้วแหละ ถ้าเกิดเขาทำอย่างชัดเจนว่าเขาไม่ได้สนใจคุณอะ มันแปลว่าเขาไม่ได้สนใจคุณเนาะ อย่าเข้าข้างตัวเองนะ แต่ถ้าเกิดว่า อยู่ๆมันมีเหตุอะไรก็ตามที่มันมีงานเงียบกันไป ถ้าเกิดคุณอึดอัดไม่สบายใจแนะนำว่าให้คุย แต่ว่าคุยด้วยเหตุด้วยผลนะ อย่าใช้อารมณ์นะ ว่า เรายังเป็นคนคุยหรือเปล่า คือบางทีเรารู้คำตอบแหละ เราไม่กล้าถาม เพราะเรารู้ว่าถ้าเราถามไปคำตอบก็คือเรารับไม่ได้ อย่างเช่นว่า เขาอาจจะไม่ได้จริงจังกับเรา เราแบบคุยๆกันไปก่อน หรือว่าเราเป็นเพื่อนกัน หรือใดๆก็ตาม ซึ่งคุณรับไม่ได้เนอะ มันเลยทำให้คุณเหมือนแบบอึดอัด ไม่กล้าถามไม่กล้าพูดแล้วก็พักเบรกซึ่งถ้าคุณไม่กล้าถามเปิ้ลก็แนะนำว่าคุณเอาเวลาไปทำอย่างอื่นก็ได้ ไปโฟกัสอย่างอื่นอย่าโฟกัสที่ความรักอย่างเดียวเพราะจากไพ่เนี่ยเห็นเลยว่าคุณโฟกัสแต่ความรักเรื่องอื่นอาจจะไม่มีปัญหาก็ได้เพราะคุณกังวลเรื่องเดียวไงคุณก็เลยเหมือนแบบทุ่มเทกับความรักแล้วก็เหมือนอึดอัดอึดอัดทำไงดีทำไงดีหาทางออกไม่ได้จะระเบิดอะแบบเหมือนอกอีแป้นจะแตกอะไรอย่างเงี้ยก็ มันก็จะเหนื่อยเนอะเพราะฉะนั้นเอาเวลาไปโฟกัสที่ทำงานหาเงินไปอยู่กับเพื่อนฝูงสังคมไปเที่ยวก็ได้เอาใจไปวางไว้ตรงอื่นแล้วคุณจะดีขึ้นเราจะได้ไม่หน่อยแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่เอาไม่อยากเสียเวลาอยากให้มันชัดเจนอยากให้มันเคลียร์ไปเลยตามภาษาคนธาตุไฟ มีอะไรว่ากันไปเลยคุณก็คุยกับเขาได้เลยนะแต่คุณต้องยอมรับนะว่าการคุยของคุณต้องคุยด้วยเหตุด้วยผลอย่าใช้อารมณ์นะและถ้าเกิดเขาบอกเหตุผลหรือบอกคำตอบมาให้คุณยอมรับความจริงว่าจะเอาอยัางไงเนาะเพราะว่าไม่มี The Lovers ตรงนี้ค่ะแปลว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้ว่ามันไม่ได้มีคุณคนเดียวอยู่ในความสัมพันธ์หรือมันอาจจะเป็น vice versa ก็ได้คือคุณอาจจะมีเสน่ห์มีคนเข้ามาให้คุณเลือกเยอะแล้วคุณเลือกไม่ได้ว่าคุณจะเลือกใคร ก็เป็นไปได้หรืออาจจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่เขาเลือกไม่ได้ว่าจะเลือกใครดีมันเลยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ มันยังไม่พอดีกันนะตอนนี้แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราก็ชอบคนนี้แหละแล้วเราก็ไม่รีบเราค่อยๆดูกันไปก่อนได้15วันนี้มันจะเป็นช่วงเนิบๆนะเนิบๆคุยบ้างห่างบ้างเงียบมั่งเขาอาจจะไปคุยกับคนอื่นมั่งเราคุยกับคนอื่นมั่งอะไรเงี้ยเป็นไปได้นะก็ใจร่มๆนะเป็นแค่คนคุยคิดในใจอย่างนี้เราเป็นแค่คนคุยหรือยังไม่ได้เป็นอะไรกันนะแล้วก็เวลาจะเป็นตัวพิสูจน์เองว่าเราจะไปต่อกันได้หรือเปล่าเนาะอยู่ที่ความเข้มแข็งของแต่ละคนก็แล้วกันอ่ะเป็นกำลังใจให้ Love Story Oracle ค่ะให้คน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุไฟมา Guarded กลัวเห็นปะบางทีเราก็กลัวเจ็บกลัวอะไรเงี้ยเราเลยแบบเนี่ยเป็นแปดดาบเป็นไม่กล้าพูดเราเลยเหมือนบางทีเราไปส่องเราไปเห็นว่าเขาคุยกับคนอื่นเฮ้ยเขาเทเราแล้วเปล่าวะแต่ก็ไม่กล้าถามกลัวแบบกลัวรับคำตอบไม่ได้กลัวเจ็บกลัวอกหักกลัวใดๆก็ตามอะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันรักตัวเองสำคัญที่สุด Guarded ใบนี้ก็ออกมาเตือนค่ะว่าคุณเท่านั้นแหละที่จะสามารถปกป้องหัวใจของคุณเองได้คุณอย่าให้ใครมาทำร้ายหัวใจคุณนะ คนที่จะปกป้องมันได้ดีที่สุดคือตัวคุณเองใจอะมันมีค่าแค่ไหนเวลาคุณซื้อกระเป๋าแพงๆมาคุณยังหวงเลยใช่ป่ะคุณไม่ให้คนอื่นถือคุณต้องใส่ถุงคุณจะต้องแบบว่าเอากระเป๋าไว้แบบอะไรนะอยู่ในห้องแอร์อะไรก็ว่าไปหัวใจคุณมีค่ากว่านั้นเยอะคุณอย่าไปซีซัวให้ใครง่ายๆคุณก็ต้องเก็บรักษาให้ดีที่สุดแล้วดูซิว่าคนไหนคู่ควรคนไหนจะมีตู้นิรภัยคนไหนเขาจะมีที่อยู่ให้กับหัวใจของคุณที่มันมั่นคงปลอดภัยคุณค่อยให้บางคนยังไม่ทันได้แบบรู้จักเลยว่าเขาเป็นยังไงคุณก็ให้ใจเขาไปละทั้งที่จริงๆหัวใจเป็นของที่มีค่ามากที่สุดมากกว่าของนอกกายอื่นๆถูกไหมอ่ะคุณลองคิดดูนะแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะเป็นกำลังใจให้คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุไฟนะต่อมาคนมีคู่บ้างธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะความรักของคนมีคู่จะเป็นยังไงบ้างช่วงนี้นะ 1-15 พฤศจิกายน 65 ค่ะความรักของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมา คนมีคู่นะ มีคู่คือจะแต่งงานแล้ว หรือว่าเป็นแฟนกันเฉยๆก็ได้เช่นกันค่ะ มาเลย เราว่าเสียงเราเหมือนดีขึ้นจริงๆแหละ ไม่รู้คนอื่นว่าไงนะ คนอื่นอาจจะรู้สึกว่าไม่เห็นจะดีเลย <chuckles> 6 ดาบค่ะ 4 ถ้วย เซ็งอะไรชีวิตไปเรื่อยๆ เนิบๆ นับๆ คิงถือเหรียญ มันน่าเบื่อใช่ไหม 5 ถ้วย Wheel of Fortune ค่ะ ใต้สำรับ 5 ไม้ เอ้า ทะเลาะกันเหรอ อ่ะ มา พูดไม่ออกจริงๆด้วย อ่ะ คนธาตุไฟระวังเรื่องความเซ็ง ความเบื่ออารมณ์ของคุณเอง อะไรแบบนี้เนาะ มันมี Wheel of Fortune คืออารมณ์ขึ้นๆลงๆ แล้วชีวิตก็คือไปเรื่อยๆ มันมีความเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน คือคู่ของคุณอาจจะเนิบๆเฉยๆ ทำงานหาเงินนิ่งๆ ไม่ค่อยสนใจคุณ ไม่ค่อยพาไปเที่ยว ไม่ซื้อของให้ ไม่อะไรอย่างงี้ก็ได้ ทำให้คุณเซ็งเบื่อ แล้วก็ชวนทะเลาะ หรือว่าเวลาเจอหน้ากันก็ชอบทะเลาะกัน หรือว่าประชดประชันกันแบบนี้ก็ได้ มันเลยทำให้มีความเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์ได้นะ มีอะไรให้เปิดใจพูดคุยกันค่ะ อย่าแบบ โอ้ ขี้เกียจคุย เบื่อ ได้ทะเลาะกัน เซ็ง แล้วต่างคนต่างหันหลังให้กัน มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันไม่มีความสุขเนาะ มันก็เหมือนเนี่ย 5 ถ้วยกับ 4 ถ้วยคือเซ็ง เบื่อ แบบชวนไปไหนก็ไม่อยากไปนู่นนี่ แฟนก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่าจะเอาใจยังไง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพูดให้แฟนเข้าใจว่าเราต้องการอะไรเนาะ บางทีเขาอยากจะเอาใจเรานะ แต่พอแบบนี้เห็นไหม ยื่นถ้วยมา ไปกินข้าวไหม ไม่เอาอะ ไปดูหนังไหม ไม่เอาอะ อะไรเงี้ย คือแบบ แล้วแฟนก็ อ๋อ เรื่องของมึงละ คือไม่รู้ว่าอยากได้อะไร ก็คือช่างมัน พอเขาไม่สนใจ อ้าว เราก็ไปหาว่าเขาไม่สนใจอีก อะไรอย่างเงี้ย วุ่นวายตามนิสัยของเรา ซึ่งช่วงนี้อารมณ์อาจจะเป็นอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นเตือนสติให้ดีว่าความรักมันไปได้เรื่อยๆค่ะ เขายังมีความมั่นคงกับคุณอยู่ คุณก็มีความมั่นคงกับเขา แต่ว่ามันอาจจะมีความเบื่อหน่าย ความไม่ได้ดั่งใจ ความอะไรก็ไม่รู้ของคุณเองอะเนาะ ซึ่งมีอะไรเปิดใจพูดคุยกันค่ะ ความรักมันคือคนสองคนที่มีพื้นฐานไม่เหมือนกันเนาะ มาอยู่ด้วยกัน มันจะรอดได้ก็คือการปรับจูนเรียนรู้ทำความเข้าใจแล้วก็ไปต่อด้วยกัน เท่านั้นเอง มันไม่มีคู่ไหนหรอกที่มันไม่ต้องปรับจูนกัน มันไม่มีคู่ไหนหรอกที่มันไม่ทะเลาะกัน ถูกไหม แต่ว่าทะเลาะกันปรับจูนกัน แล้วพอมันเข้ากันได้ มันก็จะสามารถไปต่อกันได้ยาวๆเนาะ หาเวลาไปเที่ยวกันบ้าง เท่าที่เปิ้ลเห็นนะ คือบางทีมันเบื่อ ก็ชวนกันไปเที่ยวเนี่ย ไปนั่งเรือ ไปล่องเรือ ไปเที่ยว ไปอะไรเงี้ย ไปทะเล ไปแม่น้ำ ไปอะไรก็ได้ มันอาจจะช่วยเปลี่ยน environment เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนความรู้สึก ให้กับมันมีความรู้สึกชุ่มชื่น แฮปปี้ดีดาขึ้นมาก็ได้นะ ใครทะเลาะเบาะแว้งกันไปก็ง้อกันโดยการชวนกันไปเที่ยวก็จะดีเหมือนกันนะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยรวม ไม่ได้มีอะไรรุนแรงนะ เปิ้ลคิดว่าเป็นการทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆลิ้นกับฟันทั่วไปตามภาษาของคนเป็นแฟนกันอะไรเงี้ย ที่แบบ คนนึงดูไม่สนใจอีกคนนึงก็แบบ โอ๊ย แบบทำไมไม่สนใจฉันอะไรเงี้ย ประมาณนี้เท่านั้นเองนะคะ Love Story Oracle ค่ะ ให้กับคนมีคู่ธาตุไฟมา สตริงมันคือการยึดติดยึดถือหรือว่าการแบบบงการหรือบังคับอะไรกันแบบนี้เนาะคุณก็อาจจะเหมือนมีความแบบอย่างที่บอกเมื่อกี้แหละมันมีความไม่ได้ดั่งใจคุณก็อยากจะคาดหวังให้เขาทำอย่างโง่นอย่างนี้อย่างนั้นให้แล้วเขาไม่ทำให้ วิธีการค่ะคุณไม่ต้องไปรอให้เขาคาดเดาเพราะเขาจะเดาผิดเขาไม่มีทางรู้แล้วเขาก็ขี้เกียจเดาด้วยแล้วมันก็จะทะเลาะกับคุณสิ่งที่คุณควรจะทำคือคุณบอกเขาไปเลยว่าคุณต้องการอะไร direction ของคุณให้มันชัดเจนเนาะมันก็จะเป็นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดนะบอกไปเลยตรงๆไม่ต้องมานั่งคอยแบบให้คาดเดาอะไรกันเยอะแยะมันจะทำให้ปัญหามันยืดเยื้อยาวนานนะคะอ่ะจบไปแล้วสำหรับความรักของคนธาตุไฟในช่วงวันที่ 1-15 พฤศจิกายน 65 คลิปนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ยาวมากเนอะเพราะว่ามันยังเจ็บคออยู่เยอะอยู่ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะสามารถสนับสนุนกันได้นะช่วงนี้มีปุ่ม Super Thanks ขึ้นมาค่ะเป็นรูปหัวใจเนอะใครอยากจะให้กำลังใจเปิ้ลก็สามารถคลิกตรง Super Thanks ให้กำลังใจเปิ้ลได้ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ